สวัสดีค่ะเป็นไร
สวัสดีค่ะ บิดทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เนี่ยมันจะเป็น
ไปค่ะ
ศึกแห่งฝีมือปลายจวักวันนี้ก็จะได้รู้กันนะคะว่าผู้ชายเนี่ยควรจะจีบใครเพื่อไปเป็นแม่บ้านแม่เรือน
หรอมันตัดสินได้ขนาดนั้นเลยเหรอกับเมนูนี้ของเราซึ่ง
ใช่ วัตถุดิบ แนะนำเลย
วัตถุดิบหลักของเราคือ
หมูสามชั้น
โอเมยอซึ่งอุดมไปด้วยไขมันเน้นๆอ๋อแต่ว่ามันไม่มีปัญหาไง
เพราะเรามี
S360
S360 ซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักของรายการแม่หญิงในวันนี้นะคะ
ใช่แล้วก็เป็นสปอนเซอร์เดียวมายาวนานสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้พวกเรารออยู่นะคะ
โอเค
ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าในนี้เนี่ยมีทั้งหมด15 อัน ดังนั้นจะต้องมีคนหนึ่งได้7แล้วก็คนหนึ่งได้8
ต้องทำ8เมนูเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่า <laughs> ส่วนผสมเลยดิพร้อมไป
ไปค่ะ
พี่กิ๊กหนูอะไร
พี่คิกหนู <laughs> พี่คิกหนูพริกขี้หนู
พริกขี้หนู
ไปค่ะ
3 เม็ด
กระเทียมสับไหนอะ
อะไรวะ น้ำมันหอย1 ช้อนค่ะ
น้ำตาลทราย
ตะไคร้ซอยไหนว่ามาเป็นหัวเลย
เกลือป่นค่ะ
เกลือป่นใบมะกรูดซอย ทำไมฉันมีแต่ผัก
แป้งชุบทอด
ผักชีต้นหอม ไม่รู้ผัดผักรวมเหรอ
รากผักชีซอย
หอมแดงซอย แกฉันได้แต่ผักจริงๆอ่ะ
พริกขี้หนูแห้งนี่นะคะ
รากผักชีสับ3 ราก
กะปิ
ทำไมฉันมีแต่ผักไป ตอนนี้เราสองคนก็พร้อมแล้วค่ะ
ฉันทำก่อนนะเพราะวัตถุดิบฉันดูเลิศหรูกว่าให้เวลาเธอไปคิดกับใบมะกรูดของเธอ
ถูก ใช่
ก็เลยคิดว่าจะทำเป็นหมูกะปิดูดีมา
มา โอ
ซึ่งไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะทั้งชีวิตนี้
้
เริ่มจากกระเทียมสับ
ก็ต้องสับเอง
สับเองเพราะเขาไม่สับมาให้นะคะ
สับโอ้โห
อย่าซูมค่ะ
และนี่ก็คือกระเทียมสับนั่นเอง
เพิ่ม รากผักชีเอาต้นใหญ่ไปเลยค่ะ โอเคพร้อม
พร้อมค่ะ
เปิดเตายังไงคะ ก็คือใส่น้ำมันก่อนนะคะ ร่อนค่ะ
ร้อน
ร่อนกระทะให้ทั่วจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ รอให้น้ำมันเดือดนิดๆเพราะไฟอ่อนแรงมาก
ประมาณครึ่งชั่วโมง
เพราะไฟอ่อนแรงมาก
แอบชิมกะปิดูก่อนว่ารสชาติมันเนี่ยเค็มระดับไห เค็มมากเค็มมาก
เป็นไงอร่อย
ก็คือเราก็จะรู้แล้วว่าเราไม่ต้องใส่อะไรที่เป็นความเค็มเพิ่มเข้าไปแล้ว
โอ้ร้อนมาก
ไม่ร้อนเลย ยังไงมันจะไม่อร่อยเอานะ
โอ้ยตายแล้วเพื่อน
เอา อะไรร่วงลงมาด้วยอ่ะและสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะเอายายสิฝนตก
ใช่ไหมเนี่ย เอายังไม่
วัตถุดิบหลักไปเลย พอไหมฮะ
หอมมากโอ้ my god
ใส่กะปิก่อนดีกว่าใส่กะปิ
ได้แป้งได้เกลือได้กะปิ มีแต่ของเค็มอ่ะเราอ่ะ
ปุ๊บ
น้ำตาลทราย อย่างนี้สิ
แป้งนะคะที่เราได้มาซึ่ง
ถูก อะไรต่อ เลดี้
ไม่รู้ว่าใส่ไปทำไม
พริกแห้งด้วยฉันจำได้ว่าของแกมีพริกแห้ง
เดี๋ยวใส่แล้วก็กะปิเค็มใช่ไหมคะเราใส่น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ
ตัดไปยอดเยี่ยม
ตัด อีกหนึ่งวัตถุดิบที่บางได้ก็คือพริกแห้งนะคะ ดูจี เห็นไหม
เลิศเลิศ
เลิศมา
หอมและดูดี ว้าว น่ากินมากอ่ะหลังจากที่เลดี้ทำเสร็จแล้วนะคะก็ดูหน้าตาเราก็แบบเบเบไม่น่ากินมากเท่าไหร่
เอาตายแล้วตายแล้ว
น่ากินมากอ่ะก็เฉยๆอะค่ะแต่ว่าของตาลก็พร้อมแล้วสำหรับเมนูผัดผักรวมนะผัดผักรวมนะ ทำไมฉันมีแต่ผักคือได้วัตถุดิบเป็นผักเลยนอกเหนือนั้นคือน้ำมันหอยก็มาลองดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง พริกขี้หนูซอย มาค่ะต่อไปนะคะเรียกว่าหอมแดงค่ะ ก็ไม่เข้าใจนะคะที่เป็นสีม่วง
ตะไคร้
ตะไคร้ค่ะ
ใบมะกรูดก็มา
ใบมะกรูดก็มา
มวยอวยชัยให้เราใช่ไหมใช่
เรียกได้ว่าเป็นหมูสามชั้นคั่วสมุนไพรก็แล้วกันค่ะ
หมูคั่วสมุนไพ
คั่วสมุนไพร
ร
ใส่พร้อมๆกันไปเลย
ใส่ทุกอย่างที่มีลงไป หน่อย
ใส่ที่ลงไปให้แน่นๆแล้วกันเพื่อนมันจะแตกใส่หน้าหรือเปล่า
จุดนั่งเสี่ยงตายมาก
อย่างนี้สิ หมูมาเซียในกระทะ
โอ๊ย
แบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าความอร่อย
แบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าความอร่อย
หนึ่งสองสาม
มันได้อย่างนี้สิวะ
ดูแซ่บอ่ะ
เย้ เดี๋ยวเข้าไปชิมกันข้างในกันดีกว่าค่ะ
ต่อไปก็ไม่ใช่หน้าที่ของเรานะคะ ที่จะต้องชิม
งั้นเราต้องเบิกตัวกรรมการของเรามานั่นก็คือ
แล้วเราก็ได้แล้วนะคะ 3 กรรมการของเรา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแต่แล้ว
อุ๊ย
พกอะไรมา
จะบอกว่า
เห็บเนาะ
เราเป็นแบบว่าผู้หญิงยุคใหม่นะคะ แผงมันใหญ่มากเราก็ตัดทุกที่ที่เราจะไปเนี่ยเรามีหมดนะคะ
เหน็บ
โอ้โห
ซ่อนไว้ตามจุดในร่างกาย
ถูก
พวกเธอทุกคนต้องกิน S360 ก่อน เพราะนี่มันคือไขมันทั้งหมด ดูสิคะ
จุ๊บจิ๊บขอจัดสองเลย
นี
นี่ ยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
มา ยืนหนึ่งก่อน
พอเสร็จเราก็กินได้เลยทันที ไม่ต้องรอ
ที่มันเยอะเนี่ยไม่ห่วงเท่าไหร่ห่วงรสชาติห่วงรสชาติ
เอาเรื่องจานนี้ก่อน
อันนี้ของนอตอ
ดี
ของนอตออร่อย
อุ้ยรสชาติดีอ่ะ
เห็นไหมคะ จริงออกมาดี
หม่อมว่าไงหม่อมว่าไงหม่อมกินอย่างเดียวหม่อมไม่เหม็นเลย
หม่อมคะ
นุ่มมาก เนื้อกำลังดีมาก แล้วก็ถึงรสของเครื่องพวกสมุนไพรได้ดี นับหน้านับทำได้ดีมาก
ทำได้ดีค่ะ
ต่อไปเป็นเมนู
กระทะก็ไม่ค่อยติดเอาเถอะ
เพราะไฟอ่อนแรงมาก
หม่อมแดกอะไรก็อร่อยแล้วล่ะกูว่าเนี่ย
เออหม่อมน่าจะหิวแล้วล่ะ
เอาดีๆ กินพริกแห้งด้วย มันเป็นกับแก้ม
ต้องกลับกับพริกจริงๆคือเครื่องเคียง
เออ มันคือเครื่องเคียงพริกแห้งอ่ะ
ต้องกั ดพริกคำหนึ่งเออแล้วก็หยิบพริกใส่ปากเลยลูก
เราก็บงการกันสุดฤทธิ์
เออแล้วแหละทั้งเม็ด
ไม่อะไรนี่ให้ทำอะไรก็ทำ โอเค
อ่ะวางฝาเลย วางฝาเลย
เออวางฝาชอบชอบ
ขอเข้าเสียง
เฮ้ยไปแกล้งตาทำไมอ่ะ
มันด้วยความที่มันมีรสกะปิมันเข้มข้น
มันเข้มข้นแต่อันนี้คือแบบว่ารสชาติจะแบบ มีสมุนไพรนะแล้วก็อันนี้ต้องกินกับข้าวเหนียว
เอออันนี้กับข้าวดี
อันนี้กินกับข้าวแล้วดี
เออ
โอเค
ไหวไหม
แกไหวไหมตอนเนี้ย อ้าวโอเคค่ะวันนี้ก็สนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ
โอเค ก็เป็นอีกเทปหนึ่งได้ทำอาหารสนุกดีเนาะ
ใช่
ก็ติดตามเทปต่อไปแล้วกันว่าเราจะทำอะไรกันอีกสำหรับวันนี้ กินค่ะ
ก็จะแบบว่า
และสำหรับสายกินที่ไม่อยากหุ่นพัง สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ S360 ได้ที่